ท่านด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับผมนะดับเบิลเกมเมอร์แล้ววันนี้นะครับผมจะมารีวิวเกม SumMones War EP ที่2แล้ว นะครับโอเค โอ้โห เดี๋ยวเรา ดูที่ monster กันก่อนเลยครับ อันนี้ผม up level ให้มันเป็นเลเวล5แล้วนะครับ ก็เก๊กทานั่นแหละ เก๊กท่าอะไรไม่รู้ นะครับ เราจะไปต่อสู้กันเลย ที่ปากกาเร นะครับ ด่านสุดท้ายแล้ว โหบอสใหญ่ โห เลเวล25ป้องกัน โอ้โห บอสใหญ่แล้ว มาเลยครับ เย้ double attack ก่อนเลยนะครับอย่างแรกนะครับต้อง double attack คิดที่ข้อไป นี่ slash เออเนี่ยโจมตีแฉลบไป นี่นะครับได้แล้วนะครับ double attack ก่อนตัวนี้ก่อน เอานี้ critical เบีย โจมตีแฉลบเบีย ครับ ระบาด ว่า อะไรนะหมาป่ายักษ์เหรอ เอเลียนตะโกนเลย โอ้โหเกาะแตก แตกเลย double attack เดินไปก่อน เข้าไปอุ้ย เอาคืน เอาไป โอ้ เกาะแตกไปแล้ว นี่ นี่โอ้ เราจะผ่าน Slash ก็แตกไป นี่ฮิวเลือดก่อน ฮิวเลือดมันก็ไม่ได้อะไรมันก็ลุมนั่นแหละ จะ skill อะไร พี่ตายแล้วนะครับ ตอนนี้ตายแล้ว เย้ เฮ้ย level up 2ตัวนะครับ รับเลย เลฟานอ โอ้โห โอ้โห3ดาว เย้ ได้3ดาวแล้ว เย้ตอนนี้นะเราก็ได้3ดาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันหนึ่งนะครับ monster ภารกิจ 2อัน รับ โอเค ตอน เราต้อง double attack ไปก่อนนะครับ เออนั่นแหละเรียบร้อย โจมตีอัด อะไรอะไร อะไร นี่ slash wave ลุยกันเลย แบม แบม โอ้โจมตีเกาะแตกนะ double attack ไป นี่ critical ด้วย เดี๋ยวผมขอฮิวเลือดก่อนนะครับ ถ้าไม่มีตัวนี้มันฮิวไม่ได้นะครับ เอื้อ ตัวฮิวอะไรเนี่ย เลือด นี่แน่ Critical ขณะนี้แล้ว critical อีก ดาบ แตกไปแล้วตัวนี้ นี่ไง นี่ โจมตีแฉลบ เอาเลย เอาเลย Double Attack นะฮะ คลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย กึกกึกกึยนะ